สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแหมคลิปนี้เราก็มาคุยกันเนาะว่า จะให้เฮงๆรวยๆเนี่ยนะมันควรจะต้องไปไหว้ พระนะหรือว่าไปสถานที่ใดที่มันแมทช์กับเรานะที่มันเหมาะกับเรานะครับนะคลิปนี้เราก็มาพูดคุยกันนะครับเขาบอกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยนะแนะนำให้ ไปที่วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะแหมจัดได้ว่าดีงามพระราม8มากนะครับเคล็ดลับเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังสิริมงคลเสริมบารมีต่างๆนานาสุดแล้วแต่จะเรียกนะครับนะเขาบอกว่า ควรจะ ขอพรหลวงพ่อโตก็คือสัมปะกงนะโอ้โหเป็นพระองค์ใหญ่มากแต่ก่อนเนี่ยนะ เขามีการห่มผ้าด้วยอาจารย์เนี่ยไปในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีให้ห่มผ้าแล้วนะห่มผ้าพระแต่เราก็ไปทำบุญทำกุศลได้นะครับเขาบอกว่า ถ้าคุณขอพรเนี่ยนะกับหลวงพ่อโตนะซัมปอกงเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าเดินทางเนี่ยนะจะราบรื่นนะครับปลอดภัยนะการค้าขายเนี่ยรุ่งเรืองนะครับแนะนำนะให้อาหารปลาริมแม่น้ำเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่า เป็น แม่น้ำเนี่ยที่รวมเอาแม่น้ำสามสายเนี่ยนะ มารวมกันนะครับมาบรรจบพบเจอกันอย่างนั้นดีกว่าเขาเรียกว่าแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเขาบอกว่าการให้อาหารเนี่ยปลาเนี่ยนะเขาบอกว่าจะทำให้คุณเนี่ยประสบพบโชคดีนะครับจัดได้ว่าเฮงนะคุณมีเมตตาธรรมเนี่ยมันก็มีโอกาสร่ำรวยกันไปนะครับอ้าวว่ากันอย่างนั้นนะครับอ้าวตามตำราโบราณเขาบอกว่าหากใครเกิดราศีกรกฎให้เดินทางมาเสริมสิริมงคลที่วัดพนัญเชิงวรวิหารตั้งอยู่ตำบล คลองสวนพลู ริมแม่น้ำป่าสักนะครับเป็นวัดเก่าแก่และมีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาภายในประดิษฐานหลวงพ่อโตหรือเจ้าพ่อซัมปะกงนอกจากหลวงพ่อโตแล้วนะภายในวัดยังมีความน่าสนใจอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปทองคำในพระอุโบสถซึ่งมีความสวยงามนะครับนะซึ่งมีพระพุทธรูปสำคัญ3องค์นะครับคือพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปปูนนะครับพระพุทธรูปนาคนะครับและตำหนักเจ้าแม่สร้อยดอกหมากอันนี้สวยมากๆอาจารย์ไปมาแล้วนะครับเขาบอกว่าแหมมันมีตำนานนู่นนี่นั่นขอให้คุณได้ไปนะคุณไปอ่านนะแล้วก็ ความสวยงามเนี่ยนะไม่ว่าจะในเรื่องของศิลปะจีนในวัดไทยนะครับแล้วก็ตำนานรักเนี่ยนะครับของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ยสวยงามมากนะครับอ้าวโม้มานานกลับมาที่ตำราเหมือนเดิมเขาบอกว่า ตำหนักเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ยประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเอาไว้นะครับอนุสรณ์แห่งความรักนะอันน่าเศร้าของพระเจ้าสายน้ำผึ้งนะครับกษัตริย์ของไทยนะครับและพระเจ้า พระนางสร้อยดอกหมาก จากประเทศจีนเขาเรียกว่าแหม มันเป็นความรักที่อาจจะไม่ค่อยลงตัวนะครับก็ไปขอพรในเรื่องของ อื่นๆได้นะครับแหมมีเทพเจ้าอะไรข้างใต้ศาลเจ้าอีกมากมายนะครับก็แนะนำนะอยุธยาในเมืองเที่ยวเลยทีเดียวนะครับส่วนมากก็เที่ยววัดนะ คนที่มาฟังในเรื่องของช่องอาจารย์เนี่ยก็คงจะ ไปทางสายนี้นะครับก็ในเรื่องของการหาโชคหาลาภนะหรือว่าแม้แต่สร้างเสริมสร้างบุญบารมีนะ ไม่มีเงินนะเราก็ไม่รู้จะสร้างบารมียังไงนะครับก็ไปแสวงหากันนะครับยังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ